สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมร้าน เอส ซี แอล อี ดี อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับท่ามกลางสายฝนอีกหนึ่งคันนะครับ คันที่เห็นตรงหน้านะครับเป็น Nissan Navara นะครับ เอ็น พี สามร้อย นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Black Edition นะอ่าเดิมเนี่ยไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์เป็น single beam นะครับจากโรงงานอยู่แล้วนะเป็น single beam ลูกเล็กนะครับแล้วก็มีไฟสูงแยกนะครับ แต่ปัญหาของรถที่เป็น แอล อี ดี โรงงานนะครับจะเจอก็คือแสงจะบางนะครับท้องแสงบางแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ด้วยเปลี่ยนหลอดก็ไม่ได้นะครับลูกค้าวันนี้ก็เลยปรึกษานะครับ ดูจากรีวิวตัวตัดหมอก จี ที นะครับที่ผมได้ลงไปนะครับตัดหมอก จี ที ที่ที่บอกได้เลยว่าเป็นโปรเจคเตอร์ตัดหมอกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับลูกค้าก็มาเลือกอัปเกรดนะครับเป็นรุ่น หกพัน เค นะครับติดตั้งได้ตรงรุ่นนะครับไม่มีไม่มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆกับ ตัวรถเลยนะครับ ทั้งปลั๊กทั้งช่อง ที่ติดตั้งนะครับสามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นนะ เป็นเบ้าเฉพาะเลยนะครับสำหรับนิสสันตัว ตัวนี้นะครับ เอ็น พี สามร้อย นะอ่าเดี๋ยวมาดูข้างนี้กันบ้างนะครับ นี่ จะเห็นนะครับจะเห็นได้ว่าแสงนะครับจะอยู่ในกรอบนะครับและ position เดิมทุกอย่างหมดเลยนะครับโดยที่ไม่มีการแก้ไข ตัวรถนะครับนี่ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่า ความอลังการของแสงไฟโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี จี ที เป็นยังไงนะครับนี่ แสงที่ทุกคนได้เห็นนะครับตอนนี้นะครับเป็นแสงจากตัดหมอกเพียวๆนะ ย้ำนะครับว่าตัดหมอกเพียวๆนะครับเพราะดูได้เลยว่าไฟหน้าผมไม่ได้เปิดนะอันนี้คือมันเป็นไฟหรี่นะครับไฟหรี่ daylight นะเปิดเฉพาะไฟตัดหมอกอย่างเดียวแสงที่ทุกคนได้เห็นเนี่ย ความอลังการเนี่ยนี้ มีแต่เฉพาะ Bi แอล อี ดี จี ที เท่านั้นนะครับที่จะให้ได้ความสว่างความเข้มความคมของแสง นะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดๆโดยเฉพาะรถกระบะที่ผมเคยแจ้งไปว่าติดตั้งรถกระบะมันจะได้เปรียบมากนะครับเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างสูงนะพอพื้นที่สูงเนี่ยการกวาดแสงเกลี่ยแสงออกไปมันจะได้กว้างและไกลกว่าเดิมนะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ดู cut off การติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับเห็นไหมครับเห็นแนว cut off ไหม ตัดเข้มเป็นไม้บรรทัดเลยนะครับตัดตรงเป๊ะแล้วก็เข้มเป็น blue cut off หมดเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างไกลจากกำแพงอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีแสงเล็ดลอดขึ้นมาเลยนะนี่จะเห็นได้ว่าเงาผมจะมีแค่ครึ่งตัวนะเพราะว่าข้างบนเนี่ย จะไม่มีแสงลอดขึ้นไปเลยนะจะมีแค่ข้างล่างนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆ blue cut off นะครับ ตลอดแนวเลยนี่ นะครับ เห็นชัดเจนคมเข้มนะครับไม่มีฟุ้งแยงตาการติดตั้งต้องมาตรฐานต้องเป็นแบบนี้นะครับ cut off จะต้องตรงนะสำหรับรุ่นที่ตรงรุ่นนะครับ จะตรงเป๊ะเลยนะ อ่า อันนี้ก็ติดตั้งได้สวยงามนะครับแล้วแสงก็อลังการดีกว่าไฟหน้า แอล อี ดี แน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะน่าจะเจอปัญหาเดียวกันแหละแต่อาจจะไม่รู้วิธีในการแก้ปัญหา สามารถติดตั้งตัวนี้ได้นะครับไม่มีคำว่าแยงตานะย้ำเลยนะครับไม่มีคำว่าแยงตาแน่นอนเพราะดูแสง ที่ออกไปนะครับ ค่อนข้างต่ำเก็บพื้นได้ดี แล้วก็ได้ไกลเพราะรถยกสูงนะครับ ติดตั้งตัวนี้เข้าไปเนี่ยจบเลยนะ ไม่ต้องไปดัดแปลงแก้ไขอะไรกับตัวรถด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในรถนะ ว่า มองผ่านมุมมองคนขับเนี่ย กับฟิล์ม หกสิบ เข้มๆเนี่ย เป็นยังไงอะ อันนี้คือแสงนอกรถนะครับ นี่ อ่ะ ผมเข้าอยู่ในห้องโดยสารแล้ว เห็นไหมครับว่าแม้จะเป็นฟิล์ม หกสิบ นะครับ เอาอยู่สบายนะ คือแบบแทงทะลุสบายเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยเติมแสงได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแสงเนี่ยดีขึ้นมากนะ อ่ะ ทีนี้ถามว่ามันดีขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดู จะเห็นความต่างเลยนะ อันนี้คือเปิดไฟหน้านะครับ ปิดแล้ว อันนี้ปิดตัดหมอก เปิดตัดหมอก เปิดไฟหน้า ทีนี้เดี๋ยวไปดูแสงข้างนอกกันครับ ว่าความต่างเนี่ยจริงๆแล้วนะตัดหมอกกับไฟหน้าเนี่ย มันต่างกันขนาดไหนนะ ผมบอกเลยว่าต่างมาก ความเข้มเนี่ย คนละเรื่องกันเลยนะครับ Bi แอล อี ดี จากโรงงานจะค่อนข้างบางอยู่แล้วนะครับ เป็นสไตล์เดิมนะ อ่ะ ผมพาดูใกล้เนี่ย เห็นชัดเจนเลยไหม ชั้นบนตรงเนี้ยคือ Bi แอล อี ดี ไม่ใช่ Bi แอล อี ดี สิ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เพราะว่าคันนี้มีแต่ไฟต่ำไม่มีไฟสูง ข้างล่างจะเป็นตัดหมอก จี ที นะครับ ข้างบนจะเป็นไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี จากโรงงานนะ เห็นความเข้มไหมครับ เนี่ย คือไม่ต้องใช้เครื่องวัดก็รู้ครับว่าอะไรสว่างกว่า มองด้วยตาเปล่าก็เห็นชัดเจน ทั้งซ้ายทั้งขวา นี่นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างสำหรับนิสสันตัว เอ็น พี สามร้อย ที่เป็นไฟหน้า แอล อี ดี จากโรงงานได้ แบบจบเลยครับตัวนี้ จะลุยสภาพไหนได้หมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี สอง ค่า K ให้เลือกนะ มี หกพัน เค นะครับ กับ สี่พันแปดร้อย เค นะ อันนี้ลูกค้าเลือกตัวนี้เพราะว่าจะได้เข้ากับชุดไฟหน้านะครับ ซึ่งมันก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบลูกค้านะ สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็น หกพัน เค นะ ก็ติดตั้งได้อย่างสวยงามครับ นี่ แสงคมเข้มเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ตรงรุ่นด้วยนะ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับถ้าใครสนใจอยากต้องการติดตั้งบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ลองทักมาสอบถามกันดูนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันนะครับ จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สอง ห้า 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 ศูนย์ นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage เนี่ยจะเป็น เอส ที แอล อี ดี Headlight นะครับ อ่ะ แต่ทีนี้ เมื่อผมให้ดูแบบนี้แล้วเนี่ย แน่นอนครับ ต้องมี test drive เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดู test drive กันก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองขับวนไปดูก่อนนะครับ โดยใช้แต่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมว่าระดับ cut off มันจะเป็นเส้นตรงตัดเป๊ะเลยพี่
คมดิ
ใช่ เนี่ย ระดับมันจะอยู่แค่ไม่เกินป้ายทะเบียนนะครับ
เออเมื่อกี้พี่ยืนตอนเราขับมามันไม่แยงตาเลยนะ
ครับ อ่า เจถึงได้อยากส่งตอนเย็นๆมืดๆไงพี่ใช่
กลางคืนเออ
เพราะว่าเราจะได้เซตระดับให้เข้ากับรถอ่าใช่
มันได้ลองแล้วมันได้รู้
อันนี้เปิดเฉพาะตัดหมอกอย่างเดียว ฟิล์มพี่เท่าไหร่ครับ
ทีมน่าจะ หกสิบมานะ
โอ้สบายเลยพี่
สี่สี่สิบหกสิบ
เนี่ย สว่างแบบ สว่างโล่เลยอะ
อืม
แล้วไม่มีแสงลอดขึ้นเลยนะพี่นะ
เหมือนเปิดไฟหน้าเลย
อ่าพี่ลองเปิดไฟหน้าดูแล้วพี่จะแบบ เอ้ย เปิดแล้วหรือเปล่า
อืม
เห็นนะ
ไฟหน้ามันสู้ไฟตัดหมอกไม่ได้
ไฟหน้ามัน มันสู้ไฟตัดหมอกไม่ได้อะครับ
ไฟตัดหมอกมันคมกว่า
ใช่ ใช่ นี่ขนาดของพี่มันเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี โรงงานนะ
เออเป็นแอล อี ดี โรงงาน
อ่า
แต่แสงคนละแสงอะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่ลองปิดก่อนนะ ปิดไฟหน้า
แอล อี ดี โรงงานสู้ไม่ได้นะ
สู้ไม่ได้ครับ ยังไงแสงตัวนี้ดีกว่าแน่นอน ฟิล์ม หกสิบ แล้วก็ ยิ่งเป็นตัวนาวาร่านี่ติดตั้งได้ตรงรุ่นไม่ต้องมีดัดแปลงแก้ไข เนี่ยเห็นไหมครับว่าเลนสวนมาอีกคันอย่างสมมติคันข้างหน้าเนี่ย มันก็
ไม่แยง
ไม่ได้ขึ้นไปเยงตาเลยด้วย อ่าเดี๋ยวจอดตรงกลางเลยครับ ระดับนี้คือโอเคไหมพี่
โอเค
โอเคนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองเปิดไฟหน้าหน่อยไกลๆนะฉากไกลๆเห็นนะ แสงคือไม่เหลือเลยอะ <laughs> มันเหมือนเป็นไฟแบบขึ้นมานิดนึงอะ
ไฟตัดหมอกตัดไปหมดเลย
ใช่ อ่าครับ โอเค เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยครับ หนึ่ง อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทดลองขับกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ บอกเลยว่าแสงดีขึ้นกว่าเดิมมากนะสำหรับ ใครที่ใช้ตัวนี้นะครับ อยากแก้ปัญหาให้จบๆ เหมือนคันนี้นะครับ แก้ได้อย่างสบายเลยนะครับ โดยการมาติดตั้ง Bi แอล อี ดี จี ที ตัดหมอกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ กับรถท่านนะครับ ติดตั้งได้ตรงรุ่น ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นกับรถนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่อง warranty นะครับ ระบบไฟไม่มีการแก้ไข สายไฟไม่มีการตัดต่อนะครับ กันชนทุกอย่างสภาพเดิมหมดนะครับ สามารถติดตั้งได้เฉพาะรุ่นเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยแสงสุดอลังการนะครับของ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากติดตั้งกับรุ่นไหนยังไงก็ลองทักมาสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับอ่ามีทั้งตรงรุ่นแล้วก็บางอันอาจจะไม่ได้ตรงรุ่นแต่สามารถแปลงได้นะครับ ก็ลองทักกันเข้ามาคุยมาดูกันก่อนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ เอ็น พี สามร้อย ติดตั้ง Bi แอล อี ดี จี ที นะครับ ตัดหมอกที่ดีที่สุดนะครับ ในรุ่น หกพัน เค นะอ่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ